ยังโสดอยู่ทางนี้เปิดห้าแม่หม้ายดาราโสดแล้วสวยมาก เหล่าแม่หม้ายดาราในวงการบันเทิงหลายคนก็สละโสดกันไปแล้ว แต่ก็ยังมีเหล่าแม่หม้ายสาวสวยที่ยังคงโสดกันข้ามปี ไม่มีใครมาจับจองหัวใจกันสักที แต่งานนี้จะมีใครกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ อันดับ ห้า โบแวนด้า สาวสวยที่กลายเป็นที่รู้จักเพียงข้ามคืน หลังจากสามีผู้เป็นที่รักอย่างปอทฤษฎีได้ล่วงลับไป เธอก็ได้กลายเป็นแม่ม่ายลูกหนึ่งที่หลายคนนั้นให้ความห่วงใยมาจนถึงตอนนี้ และถูกผลักดันเข้าวงการ ได้รับงานในวงการบันเทิงอย่างมากมาย ทั้งเล่นมิวสิกวิดีโอและละครจนโด่งดัง ซึ่งหลายคนก็ออกปากชมว่าเธอนั้นเป็นแม่ม่ายสาวอีกหนึ่งคนที่สวยมากๆ แถมลูกสาวคนเล็กก็ยังสวยได้แม่มาแบบเป๊ะๆอีกด้วย ซึ่งงานนี้หลายคนก็คาดหวังว่าจะได้เห็นความรักครั้งใหม่ของคุณแม่โบ แต่จะมาในเร็วๆนี้หรือไม่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป อันดับ สี่ นิโคเทริโอ เป็นแม่ม่ายสาวลูกหนึ่งที่ยังคงความสวยอยู่ตลอด สำหรับนักร้องสาวเสียงดี นิโคเทริโอ ที่หลังจากได้ผ่านเส้นทางความรักมาอย่างมากมาย กับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องทิกเกอร์ แต่สุดท้ายความรักของเธอนั้นก็ไม่เคยราบรื่นเลยสักครั้ง ตอนนี้ก็เลยขออยู่เป็นโสดดูแลลูกชายไปเรื่อยๆ แถมยังบอกอีกว่าน้องทิกเกอร์นั้นเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอ แค่มีลูกชายคนนี้สาวนิโคก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วนั่นเอง อันดับ สาม นายชนุตรา ที่ตอนนี้ก็กลายเป็นแม่ม่ายไปเป็นที่เรียบร้อย หลังจากออกมาประกาศหย่าร้างกับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างเคลลี่ธนภัทร ที่หลังจากเลิกรากันไป เธอก็เป็นอีกหนึ่งสาวที่ถูกพูดถึงเรื่องความสวยไม่หยุด แถมตอนนี้โสดแล้วก็แซ่บมากๆ อวดหุ่นสวยๆมาให้ได้ชมกันบ่อยๆเลยทีเดียว แม้จะแอบมีข่าวว่าเธอนั้นกลับไป return กับรักครั้งเก่า แต่ข่าวคราวก็เงียบไป ตอนนี้เธอก็ยังฉายเดี่ยวไปไหนมาไหนแบบโสดๆแต่บอกเลยว่าสวยขนาดนี้คงจะมีคนมาดามใจในไม่ช้านี้อย่างแน่นอน อันดับ สอง พิงกี้สาวิกา สาวแม่ม่ายสุดสวยที่ทุ่มเทกับทุกๆอย่างทั้งเรื่องความรักที่ครั้งหนึ่งนั้นก็ตัดสินใจห่างหายไปจากวงการบันเทิงเพื่อทำหน้าที่ภรรยา แต่หลังจากหย่าร้างกับอดีตสามีก็หวนกลับมาทุ่มเทกับงานอีกครั้ง พร้อมยังประกาศลั่นว่าตอนนี้นั้นยังไม่พร้อมมีรักครั้งใหม่ เพราะอยากลุยงานในวงการบันเทิงก่อน แถมใครๆก็บอกว่าสาวพิงกี้นั้นยิ่งโสดก็ยิ่งสวยขึ้นเป็นกอง ดีกรีนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยนั้นก็ยังคงไม่หายไป และยังรอคอยให้เธอนั้นได้รับบทนางเอกอีกครั้งกันหลายคนเลยทีเดียว อันดับหนึ่งแอปทักษอร หลังจากเซ็นใบหย่าประกาศโสดอย่างเป็นทางการ ก็เรียกได้ว่าฮอตสุดๆสำหรับแม่ม่ายลูกหนึ่งแอปทักษอร ที่โสดปุ๊บก็มีข่าวหนุ่มๆตามจีบเป็นว่าเล่น แถมยังเป็นหนุ่มรุ่นน้องทั้งนั้น บอกเลยว่าถึงแม้จะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว แต่ก็เป็นคุณแม่ที่สวยสุดๆ จนหลายๆคนก็ต่างบอกว่าเธอเป็นเพชรน้ำหนึ่งอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิง ทั้งยังเรียบร้อยดังกุลสตรีไทยแท้ๆ เรียกได้ว่ามีคนชื่นชอบอย่างมากมาย แถมยังพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสาวแอปนั้นเป็นแม่ม่ายที่เจิดจรัสสุดๆไปเลยล่ะค่ะ